สวัสดีครับวันนี้มาดูสิบหน่วยบนระยะสั้นจากช่องสูตรหวยเก้าห้าพารวยครับมาดูครับ งวดที่หนึ่ง ใช้หลักสิบ ล่างบวกด้วยร้อยหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งสองครั้งก็ได้หนึ่งบวกแปดบวกแปดได้สิบเจ็ด หลักสิบตัวเดียวก็ได้เจ็ดนะครับ ส่วนหลักหน่วยใช้หลักสิบบนบวกด้วยหลักหน่วยบนบวกด้วยร้อยหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งสองครั้งก็จะเป็น เจ็ดบวกเก้าบวกแปดบวกแปดเป็นสามสิบสองเอาตัวท้ายอย่างเดียวได้ จับคู่ได้เจ็ดสองผลที่ออกออกเก้าเจ็ดสองอันนี้ก็ถูก ไปงวดที่สอง บวกเหมือนเดิม สี่บวกหกบวกหกก็เป็นสิบหกใช้หกตัวเดียว เจ็ดบวกสองบวกหกบวกหกก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด ใช้หนึ่งตัวเดียวก็จะเป็นหกหนึ่งผลออกแปดหกหนึ่งถูกครับ ต่อไปงวดที่สาม หนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับหนึ่ง หลักสิบได้หนึ่งนะครับส่วนหลักหน่วยได้หกบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ก็จะได้เป็นเจ็ด ออกมาคือหนึ่งเจ็ดผลที่ออกออกห้าหนึ่งเจ็ด ข้าว มาดูงวดนี้กันครับสิบหกกรกฎาคม สองบวกเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบหกใช้หกตัวเดียวส่วนหลักหน่วยใช้ หนึ่งบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง จับคู่ สิบหน่วยบนระยะสั้น ได้หกสอง ชุดเดียวครับงวดประจำวันที่ สิบหกกรกฎาคมหกสองตัวเดียวครับ ดู ย้อนหลังดูนะครับงวดที่หนึ่ง งวดที่สองงวดที่สาม ตัวนี้คืองวดที่สี่แล้วนะครับ นี่เป็นเพียงแนวทางนะครับทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม งวดนี้จะมาอีกไหมจะเดินต่อไหมมาดูครับงวดนี้ได้หกสองชุดเดียว ขอบคุณทุกท่านที่เข้าชมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ